ผักชีทุกคนสี่กระถางรอกินผักชีเนาะ วันนี้นุชจะพาทุกคนมาทำพะโล้เนาะทุกคนเนาะผักชีรุ่นใหม่กำลังงอก เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผักชีที่อยู่ในฟิตก่อนเนาะทุกคนเรียก เก็บไว้ในช่องฟิตตั้งแต่รุ่นที่แล้ว อากาศดีทุกคน และตอนนี้ก็ประมาณ 12 องศา
Traits de personnalité captivante. Pour le public français, c'est Saint Jean-Jacques Goldman. Des séries documentaires. Un regard unique.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ PFC จากช่อง Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสทุกคนค่ะ วันนี้นุชจะพาเข้าครัวค่ะทุกคน นุชจะพาทุกคนมาทำพะโล้หมู3ชั้นกับไก่ แบบง่ายในต่างแดนนุชทำยังไงบ้าง ทำในแบบฉบับของนุชที่อยู่ในฝรั่งเศสบ้านชนบทค่ะ เครื่องก็ไม่ครบเท่าไหร่เนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองหลายๆคนก็จะรู้เนาะว่าเครื่องไม่ครบไม่เป็นไร เน้นสะดวกค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ ไข่ต้มก็ปอกสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ เอาสะดวกเรา เห็นไข่ต้มแล้วก็ปอกไข่แบบนี้นึกถึงตอนเด็กน้อยเนาะทุกคนเนาะ ตอนที่อยู่ที่โคราชที่ไทยเนาะทุกคน แม่ก็จะให้ปอกไข่ต้มแบบเนี้ย แม่ก็จะพูดยอเราเนาะ ปอกไข่สวยๆ จะได้สวยๆเหมือนหน้าตาอะไรประมาณนี้ <laughs> น่ารักดีนะทุกคน พอเห็นแล้วก็นึกถึงตอนเด็กน้อย แต่ว่าไข่ก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ไม่เป็นไร เราก็เน้นทำทานเราเองเนาะ เราไม่ได้ทำขายจ้ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเตรียม ตั้งเตากันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เครื่องครบแล้วไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เราใส่น้ำมันเข้าไปค่ะทุกคน พร้อมกับสามเกลอลงไปผัดให้หอมๆเลย ใส่หมูใส่ไก่ลงไปตอนนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็ เติมน้ำหน่อยนึงเพื่อที่จะให้หมูและไก่เขาสุกแต่พอดีค่ะทุกคน พร้อมกับน้ำล้างครก เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน <laughs> น้ำล้างครกของนุชเอง จากนั้นปิดฝาแล้วก็ต้มให้สุกนิดหน่อยค่ะทุกคน คอยหมั่นมาดูเรื่อยๆค่ะทุกคน นุชก็จะเตรียมเครื่องปรุงไว้อยู่ข้างๆค่ะทุกคน สูตรนี้สูตรใครสูตรมันเนาะแล้วแต่บ้านจะทำยังไงเนาะแต่ว่านุชอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเครื่องปรุงพะโล้นุชก็จะไม่มีเลยค่ะทุกคนหายากมากและไม่มีด้วย นุชก็เลือกที่จะเอาสะดวก นุชก็ใส่เป็นน้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ เติมน้ำตาล ใช้เครื่องปรุงที่มีค่ะทุกคนและน้ำปลา ซีอิ๊วดำค่ะทุกคนเห็นขวดน้อยๆคือซีอิ๊วดำเพื่อนนุชที่เป็นคนไทย เขาเอามาฝากค่ะทุกคนนุชก็ได้ใช้ขอบคุณเพื่อนเด้อค่ะเด้อ เครื่องปรุงทุกอย่างที่มาจากไทยนุชใช้หมดตั้งแต่ปีแรกแล้วค่ะตอนนี้มาอยู่ปีที่2แล้วถ้าได้กลับไทยอีกก็คงจะได้ขนมาอีกนะคะทุกคน หลังจากนี้นุชก็จะคนให้เข้ากันค่ะทุกคนก็จะเติมน้ำให้มากกว่านี้หน่อยนึงพร้อมกับต้มแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็สามารถใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะที่เราต้มไว้ ถ้าเพื่อนๆต้องการสีสันมากขึ้นก็เติมซีอิ๊วดำได้นะคะนุชก็เติมเป็นซีอิ๊วดำเข้าไป หลังจากนี้ก็จะต้มและตุ๋นให้รู้สึกว่า เปื่อยและสุกดีค่ะทุกคนแล้วก็จะคนแบบเบามือเนาะเพราะว่าไข่ที่เราปอกก็จะ
ไม่มีอะไรนะคะ
จริงๆก็ไม่สวยอยู่แล้วเนาะ <laughs> ถ้าคนแรงไปก็คือมันก็จะกลัวจะเละกว่านี้อะทุกคน
แรงไม่ได้
ก็ใส่เป็นผักชีผักชีอันนี้นุกก็จะแช่ฟรีซไว้เนาะเพราะว่าคราวที่แล้วที่ปลูกผักชีเราก็ได้ไว้เก็บไว้ใช้เยอะเลยทั้งรากทั้งต้นนุกเอามาแช่ช่องฟรีซไว้ เพิ่มสีสันให้สวยงามเนาะพะโล้เราก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะต้มตะตุ๋นให้เดือดเนาะแล้วก็จะช้อนฟอง
ทำชีวิตให้มัน ล้มยากแบบ
สุกแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะพะโล้ในต่างแดนพะโล้ในแบบฉบับของนุช Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสบ้านชนบทค่ะ เครื่องไม่ครบก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเราก็ใช้สิ่งที่เรามีดัดแปลงเอา พอได้คลายหายคิดถึงบ้านเราเนาะ อร่อยมากเลยนะทุกคนไปมากินด้วยกันค่ะไปตักเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนจาก FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุช
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ